10 ชนิดปลาน้ำจืดที่นิยมเลี้ยงในกระชัง การเลี้ยงปลาในกระชังนั้นถือว่าได้รับความนิยมจากเกษตรกร หรือผู้ที่สนใจการเลี้ยงปลา และอยู่ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นแม่น้ำ ห้วยหนองคลองบึง หรือแม้กระทั่งบ่อขุดในพื้นที่ของตัวเอง ก็สามารถเลี้ยงปลาในกระชังได้เช่นกัน ขอให้คุณภาพน้ำนั้นมีการไหลเวียนของกระแสน้ำอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และอยู่ใกล้ผู้เลี้ยงเพื่อความสะดวกในการจัดการ โดยปลาที่นิยมเลี้ยงในกระชัง ทั้งกระชังไม้กระชังตาข่ายนั้น จะมีปลาอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. ปลานิล ปลานิลนั้นถือเป็นปลาน้ำจืดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง และได้รับความนิยมในการบริโภคเป็นอย่างมากในประเทศไทย ทั้งยังมีความต้องการของตลาดโลกสูง เนื่องจากมีรสชาติที่ดี เนื้อมีสีขาว สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลายรูปแบบ จึงนิยมนำมาเลี้ยงในกระชังกันมาก โดยระยะการเลี้ยงประมาณ 6-8 เดือน 2. ปลาทับทิม ปลาทับทิมก็เป็นปลาเศรษฐกิจที่น่าลงทุนอีกตัวหนึ่ง ซึ่งปลาทับทิมนั้นมีลักษณะเด่นก็คือ สีสันสดใส เนื้อแน่น รสชาติอร่อย และยังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก อีกทั้งยังเจริญเติบโตเร็ว มีความอดทนสูง สามารถเลี้ยงในกระชังที่มีความหนาแน่นได้ดี และเป็นปลาที่ทนต่อโรค โดยการเลี้ยงในกระชังก็ช่วยในการดูแลจัดการได้ง่าย ระยะการเลี้ยงประมาณ 6-8 เดือน 3. ปลาบู ปลาบูนั้นจัดเป็นปลาที่มีราคาแพง จึงเป็นที่ต้องการของตลาดในประเทศและต่างประเทศเป็นจำนวนมากทำให้มีผู้สนใจเลี้ยงปลาบูกันอย่างกว้างขวาง ส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงปลาบูในกระชังเพื่อการบริโภค เพราะมีเนื้อขาวสะอาด นุ่มอร่อย รสชาติดี สามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้หลายชนิดภายระยะเวลาการเลี้ยงประมาณ 8-12 เดือน จึงจับจำหน่ายได้ น้ำหนักที่นิยมกันก็ได้ตั้งแต่ 4 ขีดไปจนถึง 1 กิโลกรัม 4. ปลาสวาย ปลาสวายเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทย นิยมเลี้ยงในบ่อดินและในกระชัง เพราะเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายกินง่าย เจริญเติบโตได้เร็ว เนื้อของปลาสวายมีรสชาติอร่อย ยังถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาด จังหวัดที่นิยมเลี้ยงปลาสวายก็ได้แก่ จังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดนครสวรรค์ มีทั้งเลี้ยงในกระชังขนาดใหญ่ เรียงอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำและบ่อดินขนาดใหญ่ จึงถือว่าเป็นปลาที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง ใช้ระยะเวลาการเลี้ยงประมาณ 8-12 เดือน 5. ปลาสังกะวาดหรือปลายอน ปลาสังกะวาดหรือที่คนภาคอีสานรู้จักกันในชื่อปลายอน เป็นปลาหนังในวงปลาสวาย แพร่กระจายพันธุ์อยู่ตั้งแต่แม่น้ำโขงตลอดจนแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งในประเทศไทยนั้นจะมีชุกชุมในเขื่อนเก็บน้ำบางแห่ง เช่นเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์เป็นต้น เป็นปลาที่เลี้ยงและเจริญเติบโตได้ดีในกระชัง ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 6 เดือน ก็สามารถจับจำหน่ายได้ 6. ปลาเผาะ ปลาเผาะเป็นปลาหนังชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลาสวาย เป็นปลาท้องถิ่นในลุ่มแม่น้ำโขงและแม่น้ำเจ้าพระยา มีชื่อเรียกต่างๆอีกมากมาย เช่น ปลาโมง ปลาโมงยาง ปลายางหรือปลาไอ้ด้อง ชื่อในวงการปลาสวยงามเรียกว่าปลาบึกโขง นิยมเลี้ยงในกระชังตามลำน้ำโขง มีทั้งปลาเผาะพันธุ์แท้และปลาเผาะพันธุ์ลูกผสม ซึ่งลูกปลาทางกรมประมงเป็นผู้ผสมพันธุ์ให้กับเกษตรกร ปลาเผาะที่เลี้ยงภายในกระชังในแม่น้ำโขงจะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 1 ปีเต็มๆ ปลาจึงจะมีขนาดไซส์ที่พอเหมาะและรสชาติดีที่พร้อมสำหรับขาย 7. ปลากดคัง ปลากดคังเป็นปลาหนังน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลากด ลำตัวมีสีเทาอ่อนอมฟ้าหรือเขียวมะกอก ท้องสีจาง ครีบหางและครีบอื่นๆมีสีแดงสดหรือสีส้มสด นิยมนำบริโภคโดยการปรุงสด ลวกหรือยำ มีราคาค่อนข้างแพง มีการเพาะเลี้ยงในกระชังอยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่ มีชื่อเรียกอื่นๆอีกเช่น ปลากดแก้ว ปลากดเขี้ยวเป็นต้น ระยะการเลี้ยงในกระชังอยู่ที่ประมาณ 8-12 เดือน มากน้อยตามน้ำหนักหรือขนาดปลาที่ต้องการ 8. ปลากดเหลือง ปลากดเหลืองเป็นปลาหนังน้ำจืดในวงปลากด รูปร่างคล้ายปลากดคัง ซึ่งอยู่ในสกุลเดียวกัน แต่มีรูปร่างเล็กกว่า สีข้างลำตัวเป็นสีเหลืองจึงเป็นที่มาของชื่อมัน พบในแหล่งน้ำนิ่งและแม่น้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศ ยกเว้นแม่น้ำสาละวิน เป็นปลาที่ใช้บริโภคโดยการปรุงสด รมควันและปลาแห้ง และมีการเพาะเลี้ยงในกระชังเหมือนปลากดคัง โดยปลากดเหลืองนั้นเป็นปลาที่สามารถขายได้ทุกไซส์ทำให้มีเกษตรกรหันมาเลี้ยงปลากดเหลืองจำนวนมาก โดยใช้เวลาเลี้ยงในกระชังประมาณ 6-9 เดือน ก็สามารถจับขายได้ 9. ปลาแรด การเลี้ยงปลาแรดในกระชังนั้นได้รับความนิยมในแถบลุ่มน้ำสแกกรัง อำเภอท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี มีมาตั้งแต่ปี 2463 และมีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันกลายเป็นวิถีชาวบ้าน และได้เป็นปลาประจำจังหวัดอุทัยธานี ถูกขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ โดยเนื้อปลาแรดนั้นนำมาแปรรูปได้หลากหลาย ซึ่งการเลี้ยงปลาแรดในกระชังนั้นจะเลี้ยงประมาณปีครึ่ง 10. ปลากระพงขาว ปลากระพงขาวเป็นปลาทะเลชนิดหนึ่งที่สามารถปรับตัวให้อยู่ในน้ำจืดหรือน้ำกร่อยได้ เป็นปลาเศรษฐกิจที่กรมประมงส่งเสริมให้เลี้ยง เกษตรกรนิยมผลิตลูกปลาชนิดนี้ส่งไปจำหน่ายยังประเทศมาเลเซียและไต้หวัน เนื้อมีรสชาติที่ดีนำมาประกอบอาหารได้หลายประเภท โดยปลากระพงที่นำมาเลี้ยงเป็นปลากระพงน้ำจืดนั้น สามารถนำมาเลี้ยงในน้ำจืดทั่วไปได้เลย เนื่องจากมีการปรับสายพันธุ์ให้สามารถนำเลี้ยงในน้ำจืดได้แล้ว ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณ 9-10 เดือน ซึ่งจะได้ปลากระพงที่มีน้ำหนักประมาณ 8 ขีดไปจนถึง 1.5 กิโลกรัมครับ เหล่านี้ก็เป็น 10 ชนิดปลาที่นิยมเลี้ยงในกระชังในแหล่งน้ำธรรมชาติ แม่น้ำคูคลอง หรือแม้กระทั่งบ่อขุดที่มีคุณภาพน้ำที่ดี เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของปลา ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำเสนอไปนี้นั้น จะเป็นแนวทางให้ท่านที่สนใจนำไปต่อยอดกันได้นะครับ สวัสดีครับ